เห็นไหมบอกแล้วมันแซ่บ
ขอให้โชคใหญ่ โชคใหญ่มหาศาลเจ้ามี
ของฟรีนะอร่อย
ยกให้เขาดูหน่อย
กิจการงานอย่าต่ำลงให้สูงเร็ว ให้เป็นทิวเป็นขันอย่ามีวันได้ต่อยต่ำเจ้ามีการมีงานทำให้ได้ยศเลื่อนสั้นทวีขึ้นกว่า
อร่อยจริงเหรอ
น้ำหมดแล้ว
เก่า โชคใหญ่เขาให้มีแต่ความสุข
เข้มข้นมากเนี่ย
อันตรายภัยทุกข์อย่าเบียดเบียนตนเจ้า
เหมาะเนี่ย
ขอให้เงินคำเขา ไหลมาห้อมขึ้นน้ำแกง
มา
ให้ได้นั่งนับแต่แบ่ง แล่งเศร้านับบ่ไหว กินบ่บก จกบ่ลง อย่าได้บกเป็นหา อย่าได้ขาดเป็นว่าง
เป็นไง
สาพกำลังสมบูรณ์ยิ่งกว่าเก่า
เผ็ดแต่ก็อร่อยนะคะทั้งเผ็ดทั้งอร่อย
ความอุอาจ
อย่าข่มมือ
มุมะมุนมา เงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินหงให้ห้องห้องใสดังคำในเบา
น่ะแซ่บไหมเป็นไงบอกแล้ว
ให้เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึง
น่ะ
โลกอย่ามีผีอย่าพาน
ยอม
ม่านอย่าเห็นเวียนอย่าเกาะเคาะอย่าไก่
เอ้ยยอม ล้างถ้วยมัน
ให้ใกล้ขาดห่างเหิน
เมื่อ
ย่ามเจ้าลุกย่างเงิน ย่ามเจ้าเดินดุงดัง ย่ามเจ้าผันผงผักไปทิศทางใด
ดู โอ้ดูโอ้ยสวบเอามันหมาเลยเฮ้ยมันหมูเลยเอ้า
สวัสดีมีชัยหมู่ไพ่มันอย่ากดดัน อายุยืนยามัน
มาเลยมานี่ก่อน
พอแล้วแค่เดียวโอ้
พันปีอย่าได้ลา
มานี่ก่อนอย่าเพิ่ง
เอ้ยอย่าหึ่งก็อย่าหึ่งอย่าหึ่งกดนะเลย1 นาทีแล้ว
มีวิชาเกียรติกล่องให้คนย่องกล่าวขาน มีแต่หัวยำยา
มา
น้ำหยดปรากฏไกลสุขสดใสบ่มีเหงากลัวคนทั้งขาย
เดี๋ยวมา อร่อยมากเข้มข้น
ขอแต่ดีบ่มีหาย มาทำลายให้หมางมน
อร่อย
ความเจ็บเป็นฝุ่นอย่าสิมีพอกินให้หายสิ้นทุกท่านเด้อ
เนี่ย
เมื่อนี้ก็นำบรรยากาศ
อร่อยมาก
ความสวยงาม ของเกาะนาค เมืองบาดาล
เอาเพื่อเหรอวะมีวาง
แห่งวัดไตรสามัคคี
อ๋อมีวางเลย
ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย
บ้านประเดิดหน่อย
เออ
ตำบลโดด
วางนะมากกว่า
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
ถ้าหยุดแล้วเผ็ด
จังหวัดศรีสะเกษ
เออ
มาฝากท่านผู้ชม
จะขวางไหม
น้ำ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่สวยงาม
วางนึงเอามาวางนึงนะ
ถือได้ว่า เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่
เออ อ่ะโอเค เออ
ของจังหวัด
อร่อย
ศรีสะเกษ มีนักท่องเที่ยวนักแสวงบุญ
มาห่วงมาห่วงกันห่วงแล้วก็จม
เดินทางมาบ่ขาดสาย หากว่าท่านมีเวลา
ตัวนี้ก็ได้
ก็ลองแวะ มาเมือง
เออ
มาชม
มาโอ้โห
มาอธิษฐานขอพร
สับห่วงเลยนะ งง
ณ ที่วัดไตรสามัคคี
ห่วงก็จม
บ้านประเดิดน้อย ตำบลโดด
ไปกินน้ำก่อน
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
เป็นตัวระวังเลย
จังหวัดศรีสะเกษ
บุ้มเสร็จหรือยังมาหาเครื่องไว้รอเลย แม่ปะกน ฮะ
กลับมาแล้ว
ยายโผ เฮ้ยไม่ยังบอกอ๋อ มันกระโลกใหญ่ถูกครับเลย ลงไปกับคน ใหญ่โผไอ้ปะกนนี่ ถือยา อ๋อยา อย่าแกกล้านะ เอา ไปวัดใจ ผมใจกลมน้อย
ฮะ
แกกล้า
แกเลยจะอาหาร
กินอะไรครับ กินก๋วยเตี๋ยว